มาผจญภัยบนยอดเขาวัดถ้ำนะครับผม เดินทะลุในถ้ำขึ้นมาบนยอดเขา ฝนตกต้องใช้ความระมัดระวัง สวยงามมากครับที่นี่ แหล่งโบราณสถานวัดถ้ำสิงขรอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผ่านมาก็แวะเที่ยวกันได้นะครับผม เป็นแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถาน เป็นไรมดกัดเหรอลูก
เปล่าเชือกมันหลุดจ้ะ
อ๋อ
อาว่าใกล้ถึงยัง
ใกล้แล้วนั่นน่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยังประมาณเกือบร้อยเมตร
โหยร้องโหยละขาสั่น
ลองโหย ขาสั่น ชัน
สูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่เนี่ย
โอ้เยอะเหมือนกันเนี่ย อาลบแอปไปแล้ว แอปที่ว่าไปวัดระยะ
วัดความสูงใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
จะส่งให้แม่ดู
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ได้นับขั้นนะว่ากี่ขั้นนะเนี่ย
อ๋อทางที่เรา
ก่อนตรงหน้าถ้ำอะใช่ไหม
เห็นใช่ ใช่
ว่าไม่ได้นับขั้นบันไดนะว่ากี่ถ้ำนะ
ใช่
เอ้ยว่ากี่ขั้น
เอาใหม่ไหมอ่ะ
ผมไม่เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้วขาแบบขาสั่นมาก
ไว้มานับกับน้อง น้องเต้
เดี๋ยวค่อยมากับน้องเต้ น้องเต้ชอบเดินแบบนี้
นับขึ้นนับลง
นับตั้งแต่ในถ้ำขึ้นมาจนวนกลับ
ใช่ ก็ลงกี่ขั้น ต้องมีสมาธินะ
ใช่
อุ้ย
ระวังลูก อาช่วยจับไหม
ขอบคุณค่ะ
อย่าดึงอาปิดตุงด้วยล่ะ
นี่ไงเขาเลยเอามาเสริม
จะถึงแล้ว
โอ้เฮ้ย แล้วเราก็ลงมาถึงข้างล่าง
อาพามาไหวเพราะว่าหลวงพ่อพาหนูมาไม่ไหวแล้ว
เอาไม่ไหวแล้ว <laughs> เดินจะไม่รอดแน่ยังเก่ง
วันนี้ มองสีที่ตรงนี้เหรอ
จะไปไหนที่ถ้าเป็นผู้หญิงแต่งตัวนานนั่นน่ะ แกแต่งอยู่นั่นเลยถาม
หลวงพ่อนะ
ใช่ครับสังกะสี ต้องเอาไว้หรอ
เหมือนผู้หญิงเหมือนผู้หญิง เอ๊ะใส่รองเท้าแตะมาก็เดินเก่งนะเราอ่ะ
โอ้ชันมากระวัง
เออถ้าถ้าผ้าใบจะคล่องกว่านี้อีก
เนี่ย
อันนี้กลัวลื่นรองเท้าไม่มีดอกยาง
โอ้สูงอะเนี่ยสูงเนาะ
อ่า อ่า อ่า
เนี่ยบันไดอย่างเงี้ยถูกแล้วถ้าเขาไปทำไอ้แบบ ปูกระเบื้องเรียบร้อยเลย
โอ้สุดยอด
สุดยอดมากๆวัดถ้ำสิงขร วัดเก่าบ้านเกิด ต้นหนามขี้แรดเยอะมากข้างบน อ่าทีนี้ก็มาถึงท่าหน้าถ้ำที่เราเข้าไป พระมาลัย โบราณสถานวัดถ้ำสิงขรนะครับ
สวยงาม
ครับผม นี่ก็เจดีย์หน้าถ้ำ สมัยอยุธยา ครับ พระมาลัยครับ พระมาลัยอยู่ในถ้ำ เดี๋ยวพาไปดูพระมาลัยกันนะครับ ความจำจะหมดแล้ว
มองเห็นนี่คืออะไร
วิจิตรการงามตาในถ้ำโบราณสถาน วัดถ้ำสิงขรนะครับ โอเค